ด่วนครับท่านผู้ชมครม.อนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เพิ่มเงินคนพิการเป็น หนึ่งพัน บาทแล้วครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผู้สูงวัยและผู้พิการมีเฮครับวันนี้มติครม.เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงวัย สูงสุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท คนพิการได้ทั่วหน้าเช่นกันนะครับ หนึ่งพัน บาท โดย นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งที่หนึ่งของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบในหลักการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ได้เงินเพิ่มดังนี้นะครับ มติครม.เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจากเดิมได้รับเดือนละหกร้อยบาทปรับเพิ่มเป็นเดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจากเดิมได้รับเงินเดือนเดือนละเจ็ดร้อยบาทปรับเพิ่มเป็นเดือนละแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจากเดิมได้รับเดือนละแปดร้อยบาทปรับเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจากเดิมได้รับแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทปรับเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม ขณะที่คนพิการปรับเพิ่มจากเดิมได้รับแค่เดือนละประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ปรับเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าเลยทุกๆท่านนะครับเรื่องเงินอุดหนุนบุตรและเด็กเยาวชนอายุ ศูนย์ถึงหก ปีในครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเดิมได้เดือนละหกร้อยบาทครับ ปรับให้เป็นเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้าโดยไม่ต้องมีการคัดกรองรายได้พร้อมขยายอายุของเด็กให้ครอบคลุมตั้งแต่ในครรภ์สี่เดือนนอกจากนี้ยังให้มีการปรับแก้กฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อขยายระยะเวลาให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นระยะเวลา สิบห้า ปีโดยมีหน่วยงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานผู้รับผิดชอบและสั่งให้กลับไปดำเนินการอย่างรวดเร็วที่สุดครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเป็นข่าวดีล่าสุดจากการประชุมครม.สัญจร นะครับ